วันนี้อยู่บ้านครับ เดี๋ยวโชว์แหนแดงสักหน่อยครับ เมื่อหลายวันก่อนนะครับ มีโอกาสได้ซื้อแหนแดงจากน้องๆที่รู้จักนะครับ ซื้อประมาณห้ากิโลฮะ ก็น้องๆก็แถมมาหนึ่งกิโลนะครับ ก็ปล่อยไว้ที่บ้านสามกิโล แล้วก็มาทดลองปล่อยไว้ที่นี่สามกิโลนะครับ ตอนนี้ก็ขยายเยอะขึ้นแล้วนะ ผมไม่ได้ทำอะไรนะฮะเนี่ย ขยายเยอะมากเลยนะฮะ เมื่อก่อนบ่อนี้ก็ทำเป็นน้ำตกครับ ก็จะมีปลากินพืชเลี้ยงบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ปลาหมดแล้วฮะ เอาออกหมดแล้ว ล้างหมดบ่อแล้ว แรกๆก็ทำเป็นน้ำตกแล้วก็เล่นกับลูกๆครับ ตั้งแต่สมัยเจ้าชาชายังตัวเล็กๆอะฮะ เลี้ยงลูกสาวคนแรกก็เลยหาที่ให้เล่นหน่อยนะครับ จนมาถึงกันเกลาครับ แต่ตอนนี้เขาโตหมดฮะ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็เลยใช้ประโยชน์สักหน่อยครับ แค่ทดลองดูเฉยๆครับว่าเขาจะขยาย หรือจะได้ผลไหมนะครับ ก็รู้สึกว่าจะโอเคฮะ เดี๋ยวถ้าตรงนี้แน่นนะครับ ก็จะตักไปขยายต่อที่โคกหนองนาที่บ้านหนองทนามนะครับ หรือไม่ก็แบ่งปันให้เพื่อนพี่น้องได้เลี้ยงกันนะครับ ตอนนี้น่าจะยังปกติอยู่นะครับ ยังไม่เห็นอาการผิดปกติอะไรนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ มีอะไรดีๆก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันนะครับ ในฐานะเกษตรกรแล้วก็ผู้รักความสดชื่นเบิกบานสดใสนะครับ ขอบคุณมากนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ